ก็สวัสดีเด้อค่ะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ นกก็สิพามาเบิ่งไม้ที่กำลังเป็นกระแสดัง ณ ตอนนี้เด้อค่ะ ก็คือว่าเป็นไม้ด่างนะคะเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยนกบ่ฮู้จักชื่อเด้อค่ะเนาะ อันนี้นกบ่ฮู้จักชื่อเด้อค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็พันธุ์เนี่ย สายพันธุ์พวกใบดงใบด่างเนี่ย คืออยู่บ้านนกอะ คือว่ามันหลายสายพันธุ์เด้อค่ะเนาะ ใช่ คือนกปลูกไว้ตั้งแต่ตอนสมัยที่ว่าเขาเจ้าบ่ทันน่ะเป็นกระแสเป็นดังอีหยังจั่งซี้แหมค่ะ ก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะเนาะ แต่ว่านกสิลงแยกคลิปให้ได้เบิ่งได้ชมกันเด้อค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้นกก็บ่ได้หาข้อมูลนะคะเนาะ พอดีอันคืนนี้นะคะ นกก็จัดแจงนะคะ ต้นหมอกต้นไม้อันใดที่นกมีในบ้านนะคะเนาะ พอดีนกก็เลยเห็นไม้ด่างนะคะ นกก็เลยสิเอามาอัดคลิปให้ได้เบิ่งกันนะคะว่า ไม้ด่าง เวลาเฮาสิแยกหน่อ แล้วก็สิให้เขาแบบว่าแตกหน่อดี แล้วบ่ต้องใส่ปุ๋ยอะ คือเฮ็ดแบบใดนะคะ อันนี้นกบ่เคยใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ เนี่ย บ่เคยใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ บ่เคยใส่ปุ๋ย แล้วก็แตกหน่อน่ะนกแยกไว้หลายหลายคือกันค่ะเนาะ แต่ว่าพื้นที่หม่องนี้มันพื้นที่มันว่างหน่อยเนาะ นกก็เลยยกออกมาให้เบิ่งเป็นละกระถางแล้วกัน นกก็บ่รู้เด้อค่ะว่า อันนี้เขาเอิ้นว่าจั่งใดค่ะ เพื่อนๆพี่ๆฮู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกต้นไม้ต้นหยังเสียนกก็ฮู้เป็นบางอย่างเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ใบด่างเสียนกบ่ค่อยได้หาข้อมูลเด้อค่ะเนาะ ใช่ เพราะว่ามันสิคือๆกันหมดไปค่ะเนาะ อันนี้นกก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะเนาะ อยู่พุ้นนกก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเทื่อ แต่อันที่นกเลี้ยงอะ แล้วเขาก็ใหญ่แบบธรรมชาติเนี่ย นี่ค่ะ ก็คือจั่งที่นกอัดคลิปไปว่าหั้นนะคะ อันนี้เด้อค่ะ นี่ อันนี้สิเป็นใบบักยมนะคะ นกปลูกอีหยังก็ซ่ามอยู่ในบ้านนกเด้อค่ะ นกสิใส่ใบบักยมเนี่ย ฮองก้นกระถางหรือฮองก้นหลุม ทุกๆครั้ง ทุกๆต้น แล้วนกก็บ่เคยใส่ปุ๋ยเทื่อเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันเนี้ย เดี๋ยวนกสิแยกไม้ด่างตัวนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นพันธุ์อีหยังนกก็บ่จักคือกันนะคะเนาะ เพราะว่านกก็บ่ได้หาข้อมูลนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆฮู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยเด้อค่ะ มันบ่อึดดอกค่ะ ต้นไม้บ้านนกอะ แต่ว่ามาหั้นบ่ค่อยได้ มีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะ แต่ว่าอยู่ร้านน่ะนกขนเข้ามาบ้านหมดเลยเด้อค่ะ นกย้านมันหาย มื้อนี้อยู่หน้าบ้านนกนี่ก็หาย บ่แม่นของนกเด้อค่ะ ฝั่งตรงข้าม บ้านฝั่งตรงข้าม หายไปหมดทั้งกระทงกระถางเลยค่ะ <laughs> นกก็เลยฟ้าวขนอยู่ร้าน แล้วก็เอาเข้ามาไว้อยู่ในบ้านนะคะ ก็ให้เหลือแค่บ่จักต้น แต่ว่านี่นกก็สิพามาแยกขยายออกนะคะ อันนี้เฮาก็ใส่ใบหมากยมแล้วเรียบร้อย บัดนี้เฮาก็ใส่ดิน เฮาก็ใส่ดินถุงเฮาธรรมดาเด้อค่ะ เฮาก็ใส่ดินถุงเฮาธรรมดา นี่ค่ะ ปลูกแบบง่ายๆค่ะ บ่ยากค่ะ เป็นแบบ เป็นของนกอะ ปลูกแบบง่ายๆ ปลูกแบบบ่ยากเลยค่ะ แต่ว่าเน้นแค่ใบบักยม เพราะว่าใบบักยมเนี่ยสิเฮ็ดให้เขาแตกหน่อ แตกยอดขึ้นเร็ว เพราะว่าอยู่บ้านนกเนี่ย นกสิปลูกอิหยังก็ตาม นกสิใส่ใบบักยมฮองเลย เนี่ยค่ะ พอเฮาได้อันนี้แล้ว เฮาก็เคลียร์ดินให้มันแตกจักหน่อยหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่ บัดตอนนี้เฮาก็แยกหน่อออกมาค่ะ หน่อของเขานี่ออกดีค่ะ แตกหน่อดี แตกหน่อดีค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆ เดี๋ยวนกสิซูมให้เบิ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนกขอใส่ อันนี้บ่ใส่ถุงมือดอก มันเป็นสายพันธุ์อิหยังนกก็บ่จักเด้อค่ะ เพราะว่านกบ่ได้หา เดี๋ยวนะคะ โอ้ นกก็บ่ได้หาข้อมูลเนาะ นี่ค่ะ เนี่ย เขาก็ตัดขึ้นมาจั่งซี้เลยค่ะ เนี่ย เขาก็สิขึ้นมากับฮากกับหยังเขา เขาก็ นี่ค่ะ เขาก็กด เขากดก่อนเด้อค่ะ กดแล้วเขาก็ต้องเอาดินกบอีกทีหนึ่งนี่ค่ะ เดี๋ยวแยกออกมาอีกหน่อหนึ่ง ปลูกไว้ ออกแตกหน่อแตกแหนงเร็วค่ะ พวกเนี้ย แตกหน่อแตกแหนงเร็ว นี่ค่ะ เวลามาเสร็จมันก็สิมีหากเนี่ยค่ะ เห็นว่าหาก พอหากเขาขึ้นมาสิเขาก็ นี่ค่ะเอานี่ขุด เจาะรูลงไป แล้วก็เอาต้น นี่ค่ะ เดี๋ยวเนี่ยเขาก็เอาดินมาใส่อีกให้เขาแตกอีก อันนี้เขาก็แยกได้อีกหลายหน่อนะคะเนาะแต่ว่านกสิแยกหน่อหน่อยเขาออกมาก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นว่าเนี่ย มันออกง่ายค่ะเนี่ยมันจะออกหน่อออกมาได้เสียงเนี่ย เขาก็ ใส่หนีไว้ก่อน เลี้ยงให้เขาใหญ่แล้วเขาก็จังแยก อีกเทื่อนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวนี้เขาก็ เดี๋ยวเขาจะเอาดินเดี๋ยวนกสิเอาอัน ใบบักยมใส่ก่อนสั่นหนึ่ง ปาด อันนี้มัน โอ้ยแม่นอหย่างค่ะเพื่อนๆพี่ มันนกพอมุกแล้วบ่เป็น เบิ่งนะคะ <laughs> ว่าเป็นนก <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ไหม เพื่อนพี่เห็นอยู่บ่ค่ะ อันนกพ่อในกระถางไหมคะนี่ไหม นี่ไหม โอ้ว่าเป็นสินกสิเป็นผู้โชคดีแล้วพอเนี่ย อันนี้เป็นอหย่างค่ะเนี่ย นกพ่อในกระถางเลยค่ะกระถางไอ อันนี้แหละไม้ด่างนกนี่แหละค่ะเบิ้งเพื่อนพี่เบิ้งซอยนกนี่นี่ มันจังใด โอ้ว่าแม่นนั่น เขาเอิ้นว่าอีหยังก็ไอ ที่เขาเจ้าเป็นข้าวไม่มุกบ่ค่ะ แต่อันนี้มันสิมุกหยังล่ะ <laughs> มันอยู่เหงาต้นไม้ <laughs> เนี่ยค่ะ เออแปลก เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนี่ยค่ะ เฮาก็แยกลูกเขาออกมา แต่ว่าอันนี้เดี๋ยว นกต้องไปเอาใบบักยมมากบ ใบบักยมกบ แต่ว่าอันนี้ก็แยกได้คือกันนะคะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนกต้องไปหากระถางมาก่อนนะคะเนาะ พอดีมื้อนี้นกก็เอากระถางมา แค่ว่ามาอัดคลิปเฮ็ดแยกให้เบิ่งนะคะว่าแยกแบบใดมันจั่งสิแตกได้ง่าย ทุกอย่างค่ะ ปลูกต้นไม้ อันนี้ตามสูตรนกนะคะ ให้เอาใบบักยมฮองกระถาง แล้วเฮาก็เอาดิน จะเป็นดินถุงก็ดี หรือดินที่ว่าอยู่ในบ้านเฮาก็ดี กบ กบเลยนะคะ แล้วเฮาก็ปลูก ถ้าว่าใบบักยมเฮามีหลาย เฮาก็เอาโปะหนาอีกเทื่อหนึ่ง บ่ต้องไปใส่ปุ๋ยค่ะ สูตรนี้ต้นไม้บ่เคยใส่ปุ๋ย ต้นไม้บ้านนกบ่เคยใส่ปุ๋ยเลยค่ะ เนี่ย ถ้าเป็นต้นเป็นพวกไม้มงคลจั่งซี้ บ่ใส่ เพราะว่านกสิใส่ใบบักยมอย่างเดียวเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเนาะ เดี๋ยวนกสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ด่าง แต่ว่าชื่ออีหยังนกก็บ่จักเด้อค่ะเนาะ เพราะว่านกก็บ่ฮู้แล้วค่ะเนาะ เพราะว่าบ่ได้หาข้อมูลเลยค่ะ บ่ได้หาข้อมูลเลย มื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ บ่ได้หาข้อมูลเลย จักมันเป็นพันธุ์ใดนกก็บ่จักคือกัน เพื่อนๆพี่ๆฮู้ก็บอกคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยค่ะ อันเนี้ยนกแยกออกมา ก็บ่โดนค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกเต็ม พอแตกเต็มแล้วเฮาก็แยกไว้อีก อันนี้คือกันนะคะนี่ อันนี้แต่ว่านกสิแยกคือกัน แต่ว่านกสิใส่กระถางอันนี้เนาะ เนี่ยค่ะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ นกก็เอาไม้ใบด่างเด้อค่ะเนาะ ที่เขาเจ้ากำลังฮิต ณ ตอนนี้นะคะเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยนกบ่ฮู้จักชื่อเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดฮู้จักชื่อก็คอมเมนต์บอกนกก็ได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นแรงใจ สำหรับคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ